สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดคู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าที่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่าเด้อ มื้อนี้ก็ลงมาใส่บาตรหยาดน้ำเนื่องจากว่าเป็นวันศีลวันพระเนาะ มาเอาบุญเอาศีลนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง คนก็บ่หลายคืองวดก่อนเนาะ งวดก่อนบุญห่อข้าวประดับดินนะคนหลาย งวดนี้บ่หลายปานใดเนาะ ข้อยก็เอาอั่นหมากไม้มาส่ำนี้แหละกับขนมอย่างละนิดละหน่อยปนกันเนาะ พระก็มีองค์เดียวเนาะทุกคน ยาคูมีองค์เดียวกับจั่วน้อยเนาะ แต่จั่วน้อยมื้อนี้คือบ่เห็นเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นไปไส คนก็บ่หลายปานใด บ่อนใดมันมีแดดเขาก็บ่นั่งเนาะ ก็เป็นช่องว่างแบบว่างแรงอยู่ มาเอาบุญเอาศีลนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าวันศีลใหญ่แล้วก็เป็นมื้อบุญของเขาสากนำเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเทศน์แล้วเนาะ คนก็บ่หลายปานใด ขาตั้งกล้องก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่อันห้างอยู่เรือนข้อยบ่ได้เอามา เพราะว่ามันก็บ่ว่างถือเนาะ มันเกะกะหั้นนะ ขาห่างๆ หาเอายากระติ้วหัดเอา ก็เลยบ่ได้เอามา ก็ตั้งอันใส่ขันใส่ติบข้าวมันก็บ่อยากเห็นปานใดเนาะ จั่งใดก็เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากเบิ่งโฆษณานำเนาะ กดติดตามนำเด้อ
มนังอาติอันตภูตังปัญญาปาติกสลิโตสิตวามุนิสาธุเนาะทั้งมวลนี่เนาะ
หลังจากใส่บาตรหยาดน้ำแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้ลงมายายห่อข้าวเนาะ
ได้เวลาย้ายห่อข้าว
แต่ข้อยบ่ได้ถ่ายต่อเนื่องเพราะว่าบ่สะดวกปานใดทุกคน มีแต่สิขึ้นเมือเรือนพู้นแหละบัดนี้เนาะ สายแล้วแดดออกแรงแล้ว
แดดอีหลีเนาะ เอ้อ โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง ห้าโมง
ตอนนี้เป็นเวลาสิบสองโมงบ่ได้กินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าบ่มีแนวกินเนาะ ไฟก็มอดแล้วก็เลยบ่ได้ดังไฟ มาบัดนี้ก็อดบ่ได้แหละ ดังไฟซะ ต้มน้ำร้อนไว้หุงข้าว สิมาอั่นหั่นแครอทปอกแครอท สิมาเฮ็ดเมนูต้มจืดเนาะ มีวุ้นเส้น มีผักกาดขาว มีผักหอมป้อม มีคะนอ เออ อันนี้สิเป็นอั่นต้มจืดเต้าหู้เนาะทุกคน เต้าหู้ประมาณสี่อันห้าอันนี่แหละบ่จื่อ อันนี้ก็สิเป็นหมูที่เพิ่นบดสำเร็จสำเร็จรูปเนาะ ซื้อมาใส่แต่ว่ายังแข็งอยู่บ่รู้ว่าสิทันกินหรือบ่ บ่ได้เอามาแช่ไว้แต่เหิงเนาะทุกคน เฮาก็สิมาปอกแครอทแล้วก็ผ่านเป็นแว่นเป็นแว่นกันเลยเนาะ บ่ได้กินข้าวเช้าขึ้นมาแต่วัดก็แบบ กินนมป๋องหนึ่ง ก็อยู่ได้หั้นนะ ก็เลยบ่กินอีกอย่างมันก็บ่มีแนวกินเนาะ คนในเรือนก็บ่รู้ว่าเพิ่นกินหยัง เห็นแต่เพิ่นตำแจ่วกินกับต้มหน่อไม้แล้วก็ปิ้งเอ็นงัวเนาะทุกคน แต่ข้อยน่ะบ่อยากกินเอ็นงัวเพราะว่าย้านเจ็บท้องกระเพาะขึ้นเนาะ กินแนวง่ายๆอย่างเช่นต้มจืดนี่ข้อยมักกินเนาะ น้ำร้อนแล้วก็สิใส่แครอทลงไปหั้นแหละทุกคน ต้มให้มันเปื่อยๆก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ จั่งสิเอาอันพวกผักพวก อิหยังลงไป คันมันแข็งมันก็สิบ่แซ่บหั้นนะแครอท ได้เวลาหั่นหั่นกันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้แครอทก็นิ่มแล้วเนาะ ข้อยก็ทุบอันราก ผักหอมป้อมลงไปเนาะทุกคน แล้วก็มาล้างผักโตผักกันเลยเนาะ ซื้อมา มันก็อยากเน่าแล้วแหละ มันก็บ่ค่อยงามปานใด ล้างผักหอมป้อมแล้วก็สิมาล้างอันน่ะ ผักกาดขาวเนาะ ผักกาดขาวก็ สามสี่หัวพู้น บ่รู้ว่า หลายโพดบ่จัก คันหลายก็คือสิบ่ได้ใช้เบิด สิจ่งไว้กินกับต้มหมี่เนาะ มีหมี่อยู่ทุกคน ลวกใส่กับหมี่เนาะ ก็แซ่บคือกันได้นี่
ตอนนี้ก็เอาเต้าหู้ลงไปเลยเนาะ หม้อก็ มอนลงและไฟมอนเนาะทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยจึงสิเพิ่มไม้อ้อยลงไป ยังบ่ได้ใส่แต่ผักหอมป้อมทุกคน หน้าตาเป็นจั่งใดเป็นตากินอยู่บ่เนาะ หอมเตะดังห้วยห้วยบ่ได้กินข้าวเช้าสิกินคักๆโลดทุกคนเลย ข้าวเช้าบ่ได้กินกินข้าวเที่ยงบัดเดียวเลยเนาะ ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เครื่องอิหยังก็บ่จำเป็นต้องปรุงเพิ่มเลยทุกคน ใส่หมูแต่สามตอนเนาะ เพราะว่า หากเอาออกมาจากตู้เย็นมันแข็ง แข็งก็เลยปั้นบ่ได้ทุกคน ปั้นได้แต่สามก้อนนี่เนาะ หมูแม่นอัน เป็นหมูที่เขาบดมานั่นแหละ ปั้นก็บ่อยากงามเพราะว่าจกเอามันตัวแข็งๆหั้นนะ ถ้าแม่นว่าปะให้มันละลายแหละ มาปั้นใส่พริกไทยนี่คักปานหยัง โอเคเนาะ สิได้ปรุงก่อนทุกคนบัดนี้
มามาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ต้มจืดอยากกินแต่โดนๆแล้วบ่ได้กินแต่เหิงเลย นานๆกินทีพ่อแม่พี่น้อง นานๆกินที หิวหิว หิวต้มจืดแล้วก็หิวข้าวนำเนาะ ใส่หมูสับไปสามปั้นสามก้อน เพราะว่ามันแข็งมันดึงเอาบ่ได้ ลืมเอาออกมาละลายไว้ตั้งแต่โดนๆเนาะ คันเอาออกมาละลายประมาณชั่วโมงหนึ่ง มันก็ละลายแล้วก็มาปั้นใส่พริกไทยจักหน่อย ให้มันหอมๆแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะ แม่นคัก อันนี้ก็ใส่วุ้นเส้นแต่ว่ามันปั้นเข้ากับหมูบ่ได้ก็เลยใส่เป็นเส้นลงไปเลย ร้อน อากาศก็ร้อน แกงอันนี้ก็ร้อน ขึ้นมาแต่วัดก็บ่มีแนวกินทุกคนนะ อ้าต้องร้อนอีหลี เอ้าฝนก็บ่จักปานนี้เนาะ แต่ว่าฝนสิตกหนักบ่จักมื้อแลง วันศีลจ้ะมื้อนี้ แครอทก็เปื่อย เปื่อยพอดีกิน ต้มจืดนี่ข้อยมักกินเดะ แซ่บ กินเบิ่งหมูก่อนทุกคน ต้องตัดตัดวุ้นเส้นให้มันเป็นเส้นน้อยๆแล้วก็ปั้นเข้ากับหมูนี่เนาะ เนื้อหมูบดนี่ แล้วก็ใส่พริกไทยนำจั่งแซ่บ มื้อนี้ฟ้าวเลยบ่ได้ใส่ ซื้อหมูบดมาถุงหนึ่ง ที่เหลือก็คือสิผัดกะเพรากินแหละบัดนี้
ผัก ผักหอมป้อม เอาละเนาะทุกคน ข้อยก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ก็ยังบ่ได้อิ่มดอก ก็ก็สิกินต่ออยู่เนาะ แต่บ่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป เพราะว่าเวลาลงคลิปมันช้าแฮง เน็ตมันช้าเพื่อมันจะลงเนาะ ดังนั้นก็ฝากกดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณานำเด้อพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสบายดี